วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Isuzu ครับ วันนี้มาอัปเกรดระบบ Push Start นะ ตัวนี้เป็น Isuzu Mu-X นะครับ จะเปลี่ยนจากไขกุญแจเป็นระบบ Push Start นะ ตัวนี้ก็จะมีชุดอุปกรณ์ติดตั้งเข้าไปนะ ก็จะมีปุ่ม Push Start ให้ มีคอพวงมาลัยเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มีรีโมทให้ สอง ตัว มีแอปพลิเคชันให้ด้วย นี่มากับรถครับ เดิมทีก็จะเป็นแบบไขกุญแจนะครับ ก็จะเป็นรุ่นไขกุญแจ Start แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งระบบ Push Start เข้าไปให้ใหม่ ตรงรูกุญแจตรงนี้เราก็จะไม่มีแล้ว ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ปุ่ม Push Start จะติดตั้งอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะ ชุดนี้ก็จะเอาออกไปเลยไม่ใช้แล้วนะครับไปใส่ Push Start เข้าไปแทนครับผม ในชุดอุปกรณ์ที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับ เปิดกล่องมาก็ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชุดสายไฟสำหรับติดตั้งตัวนี้เป็นชุดสายแบบ Y socket นะครับ ก็จะมีรีโมทมา สอง ตัวนะครับ มีกล่องควบคุม มีฝาครอบคอพวงมาลัยนะครับ มีเสียงมาด้วย ตัวนี้ฝาครอบคอพวงมาลัยชิ้นใหม่ทั้งชิ้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนใหม่เลย ตัวงานติดตั้งแบบเสียบปลั๊ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบปลั๊กเสียบเข้าไปเลยนะ สายไม่มีการปอกไม่มีการแปลงสายของรถนะครับ สายพวกนี้เสียบกลับเข้าที่เดิมได้หมดเลย ไม่มีการแปลงสายไฟใดๆของรถครับ คันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวรูกุญแจตรงนี้ก็จะไม่มีแล้ว ก็จะเป็นฝาครอบคอพวงมาลัยรุ่นที่ไม่มีรูกุญแจเลย เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งอันเลยนะครับ ตัวปุ่ม Push Start ติดตั้งให้อยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยครับ ก็จะติดเข้าไปด้านซ้ายของพวงมาลัยแบบนี้เลย ในชุดก็จะมีรีโมทให้ สอง ตัวนะครับ มีระบบกันขโมยด้วยนะมีแอปพลิเคชันด้วย สามารถสตาร์ทเครื่องจากมือถือได้ คันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ลูกค้าอยู่ในนี้ชุดเดิมนะครับ ก็จะมีอีกคันครับอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพาเดินไปดู อีกคันก็จะติดตั้งเหมือนกันเป็น Isuzu Mu-X เหมือนกันครับ ที่นี่สต็อกรถเยอะครับ มีรถพร้อมส่งมอบลูกค้าจำนวนเยอะเลย สนใจ Isuzu Mu-X Isuzu D-Max นะครับ ติดต่อที่ปรึกษาการขายของที่นี่ได้เลยนะครับโชว์รูม Isuzu นะตัวนี้ก็จะเปลี่ยนจากกุญแจเป็นระบบ Push Start เหมือนกันนะตัวนี้ก็จะมีกุญแจนะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่เอาชุดนี้เข้าไปติดนะ ตัวนี้ติดตั้งเข้าไปเสร็จรูกุญแจตรงนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ตัวปุ่ม Push Start จะติดตั้งอยู่ด้านซ้ายพวงมาลัยเลย ตรงนี้เราจะเปลี่ยนฝาครอบชิ้นใหม่กลายเป็นรุ่นแบบไม่มีรูกุญแจไปเลยนะครับ ก็จะมีรีโมทให้ สอง ตัว มีกันขโมยให้ด้วยมีแอปพลิเคชันในมือถือให้สตาร์ทเครื่องได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีรีโมทให้แบบนี้นะครับสองตัว อันนี้ก็จะเป็นของคันนู้นเลยนะครับ กดก็จะของคันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณรีโมทจะชนกันนะครับ ของคันไหนคันนั้น คู่ใครคู่มันนะครับ ไม่สามารถกดมั่วไปคันอื่นได้นะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้ว ฟังก์ชันการใช้งานก็จะประมาณนี้ สตาร์ทเครื่องจากมือถือก็ได้นะครับ หรือจะสตาร์ทเครื่องจากรีโมทแบบนี้ก็ได้นะครับ มีปุ่มสตาร์ทเครื่องอยู่ที่รีโมทเลยนะครับ ไปดูข้างในนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งปุ่มสตาร์ทเข้าไปแล้วอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ ตรงคอพวงมาลัยตรงนี้ไม่มีที่ไขกุญแจแล้วนะครับ ตัวปุ่มก็จะอยู่ด้านซ้าย ประตูก็จะเปิดยากนิดนึงนะครับ รถจอดค่อนข้างจะชิดกันนะครับ ต้องเปิดระวัง เดี๋ยวก็เป็นรอยครับ ตัวปุ่มติดตั้งให้อยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยเลย อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ สตาร์ทเครื่องดับเครื่องผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้ลูกค้าก็ล็อกไว้ลงไปธุระได้นะไม่ต้องดับเครื่องได้ นะครับโอเค เรียบร้อยสนใจติดตั้งแจ้งได้เลยครับ ตัวนี้ใช้เวลาติดตั้งไม่นานครับ ครึ่งชั่วโมงเสร็จเลยนะ หนึ่งคันใช้เวลาติดตั้งเพียงครึ่งชั่วโมงครับ ตัวนี้เป็นงานเสียบปลั๊ก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นชุดตรงรุ่นรถ ไม่ตัดไม่ปอกไม่แปลงสายไฟรถครับ ชุดอุปกรณ์เดิมของลูกค้าก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ โอเค